สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันหยุดค่ะ วันชดเชย มื้อนี้พ่อใหญ่ดอนเลาสิไปเฮ็ดงานอยู่เด้อ พุ้นเลาเฮ็ดกับข้าวทวนๆ อยู่ นี่ไล่อะไรกินคุณ โอ้ ฉุนดังเลย
ผัดกะเพรา
เชฟกระทะห้าง
เชฟกระทะซอด
เอ้ย จามแล้ว ได้การแล้วตะดิ
แมวใส่
<coughs> ไอ้
แมวใส่แมวใส่น้ำ
อะไรก็
แมว วันสิเดียววัน
วิดีโอไม่ได้เลย ไม่มีวิดีโอ โอ้ยเนาะ เชฟกระทะซอด ส่วนอุปกรณ์เราเฮ็ดแบบบ้านๆ เด้อ นี่ดอน เออ หมูชิ้นหมูใหญ่มาก กะเพราอยู่ไหน
นี่
อ๋อ คุณเจ้าบ่ไปง่ายติ ขับรถเอาเขาไปส่งให้ไอ้หนุ่ยในเปียง
ไปส่งไหน ร้านเขาก็ได้เปิด เขาเปิด
ไม่ เขาวาน อย่าเพิ่งโวยวาย
ไปใส่รถรุ่นไปก็ได้
ใส่รถใหญ่มันแบกขึ้นไปเลย ถิ่มลงนั่น
ขี่ใส่รถรุ่นไปง่าย ไปง่ายก็หยุดไป
บ่ไปก็บ่ไป ให้เขาเฮ็ดเอา
ใส่รถรุ่นไป
กะเพราหมูชิ้น แต่หมูยังแดงอยู่ ทำไมยังไม่สุกเลย
เออ รุ่นมอไซค์ดึงขางไปนำกันลูก มันไข่หยังเขาว่า
ไข่ข่อย ไข่ต้มยายตะมื้อพุ่นเห็น
กินบ่ได้ ถูกแล้ว เศร้าหรอหมอลำ
เศร้าตั้ง 6 โมงแล้ว
<laughs> แต่ว่าเลิก 6 โมง เป๊ะอีหลีว่ะ อะไร
คิดว่างั้น แล้วมันก็เสียงดังคักแท้เนาะ
ไกลนะ มันก็สะท้อน
ระบบมันอะไร ทำไมมันสุดยอดเลย
เครื่องเสียงบ่ดี กูมื้อนี้บ่ได้เงินเขาเรียนเป็นโซเชียล บ่ดี แม่นบ่เจ้าว่า บัดนี้เขาเจ้าก็สิเว้ากันหลายที่ เป็นหยังอีกวะเนี่ย
บ่อย่าเอาออก เฮ็ด เจ้าเฮ็ดของเจ้า การของเจ้าเลย นั่นล่ะ
อันนี้เฮ็ดเป็นกับข้าวไปนำแม่นบ่
เออ แบ่งครึ่ง กับไข่ดาวสองฟอง มันไม่สุกแล้วเหรอ มันจะหมูแห้ง ใส่กะเพราลงไป ใส่กะเพราลงไป เชฟกระทะฮ้าง บ่ใส่น้ำก่อนนี่ติ
บ่ มันจะกลายเป็นแกง ไม่ใช่ผัดจ้ะ
มันก็ต้องมีน้ำราดไง เดี๋ยวกินแห้ง
ไม่ต้อง พอ จบ เรียบร้อยเสร็จแล้ว
เอาจานมาใส่ โอเค เสร็จแล้วค่ะ อาหารวันนี้ เดี๋ยวพ่อใหญ่ดอนลาวสิออกไปเฮ็ดงานแล้ว คุณ บรรยากาศหลังฝนตก เสียงนกเสียงกาฮ้อง คุณ บรรยากาศดีบ่ พระอาทิตย์อัสดง หน้าบ้านเขียวชอุ่ม เดินดูดอกซ้อนสิ หอมดอกพุดดอกซ้อน เออ พุ้นนะ ทุกคนดูนี่ ออกเป็นพุ่มใหญ่เลย น้ำ งานน้ำติ ดำเอาซะ มันบ่ได้ <laughs> งานน้ำนี่ บ่หอยกินข้าวพะนะ เออ โอ้ย พี่น้องเฮ็ดนาก็ยาก หว่านข้าว ข้าวเกิดแล้วบ่หอยก็กัดลงมือโตตาย สิบ่ได้ดำเอาเสียติ อันนี้คือหน้าบ้านนะคะทุกคน หน้าบ้านเราเอง ปลูกดอกพุดใหญ่ดอกพุดซ้อนไว้ พุ้นนะ แน่ เขียวชอุ่มหมดแล้ว หน้าบ้านเราน่าอยู่ไหม พุ่น ดอกพุดซ้อนใหญ่ ให้ยายลาวเอาเด็ดไปวัด หอมติ ไปจ้า ไปดูทุกคน บรรยากาศตอนเช้า โอ้ เขายังอยู่เลยนี่ ยากนำไก่นำหมูนำหมา เขาก็ฟูอ่องลองติ หว่านแล้วเขาเกิดแล้ว หอยกินข้าวค่ะทุกคน เดี๋ยวตอนเย็นเราจะพาเดินไปดู โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ยังไงก็ติดตามช่องยายไปเรื่อยๆ เนาะ เดี๋ยวมื้อแลงสิพาไปเบิ่งอันนาที่เฮาหว่านมันเขียวหมดแล้วทุกคน ขอบคุณทุกคนจ้า สวัสดีค่ะ